ข้อ 3 จากสมการ 3x ยกกำลัง2ลบ x ลบ7เท่ากับ 0 แล้ว x ยกกำลัง2มีค่าเท่าใด อันดับแรกนะครับพี่ก็หาคำตอบของสมการออกมาก่อนนะหรือหาค่า x นั่นแหละ บอกเสมอนะครับในเรื่องสมการกำลังสองถ้าแยกตัวประกอบได้แยกตัวประกอบ แยกตัวประกอบไม่ได้ก็แทนค่าในสูตร จะได้ว่า x เท่ากับลบ b บวกลบ root b ยกกำลังสองลบ 4ac ส่วน 2a นะครับ โดยที่สมการคืออะไรครับ ax ยกกำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ 0 เทียบสัมประสิทธิ์แล้วก็แทนค่าเข้าไปแค่นั้นเอง ลบนะครับ b คือลบ1บวกลบ root b ยกกำลังสองครับลบ1ยกกำลังสองได้1ลบ4 a คือ3 c คือลบ7ส่วนด้วย 2a 2คูณ3ก็ได้เท่ากับ 6 ดังนั้นค่าที่ได้นะครับ ลบเจอลบกลายเป็นบวกนั่นคือ 1 บวกลบ root ปึ๊บ ตรงนี้นะครับ4คูณ3ได้21 ถูกไหม21คูณ7ครับได้เท่าไหร่21คูณ7ได้ ตรงนี้พี่ขอตั้งคูณก็แล้วกันเนาะ7คูณ3 21นะครับแต่แน่นอนลบเจอลบกลายเป็นบวก นะดังนั้นค่ามันเป็นค่าบวก7 3 21คูณ4ได้84โอ้ยนะครับตายน้ำตื้นอีกแล้วส่วน 6 แล้วไอ้ค่าที่เขาต้องการหาคือ x ยกกำลังสองถูกปะ x ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ1บวกลบ root 84ส่วน 6 ทั้งหมดยกกำลังสองมีค่าเท่ากับนะครับมันก็มาจากตรงนี้เลยนะ ขอดอกจันไว้ก่อนปึ๊บปึ๊บมันก็คือนะครับ a บวกลบ b ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวกลบก็คือ 2ab บวก b ยกกำลังสองนั่นเองถูกปะหรือที่บางคนจำนะครับก็คือหน้าบวกลบหลังเท่ากับหน้ายกกำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังยกกำลังสองนั่นแหละนะครับอันเดียวกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่าที่ได้ก็คือ1บวกลบ2 รูท80เท่าไหร่ ตรงนี้ขออภัยนะครับแก้ไขนิดนึง1บวกอยู่กับ84นะค่าที่ได้มันต้องเป็น85นะครับไม่ใช่84ตรงนี้ต้องเป็น85นะ โอเคเพราะฉะนั้นยกกำลังสองแล้วค่าที่ได้นะครับคือ1บวกลบ2รูท85บวก85ยกกำลังรูท85ยกกำลังสองนะครับค่าที่ได้ก็คือ85นั่นเอง ส่วน6ขออภัยยกกำลังสองแล้วต้องกลายเป็น36นะครับ เท่ากับ86บวกลบ2รูท 85 ส่วน 36 มันสามารถตัดกันได้ถูกปะพี่นะครับตัดกับ 2 เอา 2 ตัดตรงนี้เหลือ 43 บวกลบรูทตรงนี้เอา 2 ตัดเหลือ 85 นะครับ ตัดกับตัวส่วนเอา 2 ตัดเหลือ 18 เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือ 43 บวกลบรูท85 ส่วน 18 นั่นเอง ข้อ 3 ตอบข้อ 1 นะครับ